เอาอยู่ด้านนอกรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในนะครับพี่น้องครับ รีบเร่งเร็วไวเลยครับ
ทางนี้มาทางนี้ใครแน่ ท้องฟ้าเปิดแจ่มใสเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ฝนนี่มาเลือดตืดเท่าอ้อมทีบอ้อมแดน
อืมแต่ว่า
นะครับแต่มาฝั่งนี้
มือนี้มานอนอยู่ในโรงเรียนจึงมันลมลื่น
เอาเพิ่นสถานที่เพิ่นเหมาะเนาะ
เออ ครับ
เออเดินกับกวงขวงดีครับวันนี้ฟ้าฝนก็เป็นใจ เพราะนั้นเฮาพี่น้องเฮาเฝ้าเข้ามาสัจจมากอบโกยเอาความสุขความสนุกสนานความบันเทิงทางด้านห้น้าเวที
โอ เสื้อมาแล้วตามคำเรียกร้อง
อันนี้เสือผู้ใด
เสื้อพ่อการใช้จ้ะ
เสือพอกันใช่มอบให้ในกรณี ใครอยากได้ก็มาเอาเอามาเว่าง่ายเถอะ
ห่วย
อ้าว
เอาคอยก็
มันบ่
เอา
อยากได้คือกันคอยเอาได้บ่นี่
ครบคนเด้พ่อ
เพื่อนมาแจกเองเด้อไม่ใช่กันใช่มาแจกเองผลย่างยุผลพี่น้องย่างยุผลเอา อาจจะไม่ได้ทั่วถึง เอาบนเวทีก็เช่นกันครับหมอนอิงกับอุ๋งอิงแจกลูก เออเอาพลิกมา
ขออนุญาตด้วยนะครับเนาะ
เชิญ
จ้า
สู้เด้อน้องขอเป็นแรงใจ ให้ ส่งความห่วงใย จากใจคนเคยร่วมมา หัวอายหักเขา สองเฮาจึงแยกกันอย่างหมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง แต่ยังคิดฮอดบ่เศร้า เพื่ออายบังเอิญเผชิญความมน มีความวุ่นวน กวนใจจนทำให้เหงา ต่อสายมาเด้อบ่ต้องอายเว้ากับแฟนเก่ามือถือยังมีชื่อเจ้าแม้เราเลิกกันนานปี หากเขาเป็นต่างอย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงทุกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคนดี แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนยำยีอายเสียน้ำตาหลายทีเพราะเขาเริ่มบ่ซื่อต่อใจ ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงไม่ มอง คือว่าละน้องเรื่องของเขาบอกกล้า ก้าวกาย หากเมื่อใดเขา ทิ้งอายไปมีผู้ใหม่ อยาก รับรู้ว่าน้องยังใส่เบอร์เก่า อยู่เด้อ หากเขาเป็นตาอย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงทุกเจ็บความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคนดี แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนยำยีอายเสียน้ำตาหลายทีพอเขาเริ่มบ่ซื่อต่อใจ ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงไม่ มอง คือว่าละน้อเรื่องของเขาบอกกล้า ก้าวกาย หากเมื่อใดเขา ทิ้งอายไปมีผู้ใหม่ อยากให้รับรู้ว่าน้อง ยังใส่เบอร์เก่า อยู่เด้อ วอนอายอย่าหลายใจค่ะ เอา อ่ามาเดียว ปาดเบิ่งเบิ่งพ่อเบิ่ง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 หอบสาดมา พ่อเบิ่ง
มื้อนี้พี่น้องเขตชายแดนหลายๆอำเภอตะตุ่มโฮมกันพูดไหลมาแต่ม่วงสามสิบพุ่นน่ะตั้งแต่เครื่องใน หย่อนมาทั้งกันทะละล่ม
ครับ
เอ่อย่างซุ่มน้อย เอ่อใช่อีกล่ะ หลายอำเภอนะครับมาตุ่มมาโฮมกันอยู่นี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอแรงใจจากพี่น้องเฮา
ครับ
อ่ะฟังเพลงกันต่อพี่น้องครับ
คำหาคำอ่อนวอนอายอย่ามีหลายใจ ฮักเดียวใจเดียวได้ไหม อย่าแบ่งปันใจ ให้ไผเด้อ อายเอ้ยอายอย่าหลายใจได้บ่หนึ่งคำขอจากคนที่ฮักอายหลายเด้ออายเด้ออย่าแอบไปลอยมีใคร คนหลายใจคงบ่มีไผอ่อนวอนคิดถึงตอนมาขอน้องเป็นแฟนคำพูดแม่นแม่นบ่หลายกันแน่นอน อย่าหลงสะเดิดถ้าทอผู้สาวไว้อ่อน มาเว้าวอนและเปิดทางใจ ให้ใครมา แทน ใจหนักแน่นละคือหินเด้อพี่ ใจหนักแน่นละคือหินเด้อพี่อย่าลอยสิ่งนี้หามองเสียงหอย หนาวลมบอยอายาซ้ำอ้อยอ่อนใคร หนาวในในอายาทำใจล่องลอยไอมีแฟนแล้วอย่าลืมคนหาคนคอยย้ำบ่อยๆเป็นเคยแม่นางเพียงลำพังก็อย่าไปพลั้งเพลอใจ นานนานไปก็อย่าให้ใจจืดจางแฟนไม่อยู่อายาเจ้าชู้หลายทางคิดถึงนางอย่าคิดคนอื่น ยืนคำวิงวอน ไม่ติดสนละคนเดียวบ่นายไม่ติดสนละคนเดียวบ่นายคงจำจะไว้ว่าจริงแท้แน่นอน ลำคำก่อนบอนอายอย่าหลายใจลำลังไปบอนอายอย่าหลายแห่หากอายเด้อจึงฝากเพลงนี้มาแทนจำแม่นแม่นว่าฮักเดียวใจเดียว ไหลทางเที่ยวให้อยู่ใกล้ๆทางใจ เดินทางใดขอแค่ใจยังแน่นเหนียว อย่าตัวอย่าหลอกให้หักน้องคนเดียวหักเพียวเพียวอย่าแบ่งใจ ให้ใคร เด้อ พบเจอสาวงามมาอ่อนพบเจอสาวงามมา อนอย่าหลอนไปเต้นไปเตือนผู้สาวแล้วแต่ผิววุ่นวุ่นตาสายพี่อย่าเลี้ยวเสี้ยวทุกตอนอย่าซ้อนสมัยห้องหัวใจอย่าเปิดให้ไผมาใหม่วอนอายอย่าลายใจกับไผเด้อกับไผ เด้อ ขอบคุณค่ะ
สิขอบคุณไปใส่ยูต่อสุดตัว
ฮะ
อืม
เออพี่น้องเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาสู่ภายในได้เลย
เอาก็ขอบคุณแต่พ่อ
ฮะ
ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึง
เรียนแม่จันทินเอาบัดที่นี่ให้ร้องให้จบบัดที่นี่
เอา ขอบคุณค่ะพ่อ
เออเอาขอบคุณบัดที่นี่
ขอบคุณหลายๆที่ให้ตาถึงเห็นเด็กกระโปโลคนหนึ่งมีค่าต่อคำว่าฮักแต่อายหูบ่ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมากแรงพอแค่คำว่าฮักแต่แหงอกหักบ่มีเส้นทางว่าสวยโรยด้วยความท้อปัญหาคอยเอาปืนจ่อทุกข้อหมดทางหลบหลีกบ่ยานบ่ฮักแต่ยานบ่ทนน้องจนนะพี่แรงพอที่พอจะมีคิดได้ตอนนี้ก็คือโอ้ยแม่เข้าปาก
กินมันเลย <laughs> มันตัวน้อยหนึ่งดอก <coughs> นี่ <coughs> มันเข่าหูดังหมดที่ลูกมัน
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืนเลยลูก
เออมันเคี้ยวไม่ได้สิมันไปอยู่มันไปติดอยู่ลิ้นไก่ใช่ไหม
เอามัน อ่า
เออไตลูกกูน้ำไม่ทำไม
อืมไปเอาน้ำ